ปลดล็อก patch อัปเดตเลเวล 70-79 ของเกมกระบี่เย้ยยุทธจักรมีระบบอะไรเข้ามาใหม่ และมีกิจกรรมอะไรบ้าง เดี๋ยวผมจะมาแนะนำเพื่อนๆ แล้วพูดให้ฟังในคลิปนี้ฮะ แต่ก่อนที่เราจะเริ่มกันก็ขอฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ Pay to Win Top Up ร้านเติมเงินเกมออนไลน์ สะดวกรวดเร็วปลอดภัย พร้อมจะดูแลและให้บริการเพื่อนๆ อยู่ตลอด 24 ชั่วโมง ไม่ว่าจะเป็นทางไลน์แฟนเพจ Facebook หรือเว็บไซต์ Official ที่มีระบบเติมเงินอัตโนมัติ ไม่ต้องกังวลเรื่องการรอคิวอีกต่อไป โดยทางร้านจะมีเกมให้เลือกมากมายแบบเบิ่มๆ อย่าลืมใส่โค้ด POND ตัวใหญ่เพื่อสนับสนุนช่องผมด้วยนะครับ UG Phone แอปพลิเคชันที่จะช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มระบบ auto หรือ AFK เกมต่างๆ ได้อย่างง่ายและสะดวกมากขึ้น โดยแอปพลิเคชันตัวนี้นะฮะจะใช้ระบบ Cloud Phone ที่เปรียบเสมือนการออนไลน์โทรศัพท์มือถืออยู่ตลอด 24 ชั่วโมง ไม่ว่าจะเป็นเกม Ragnarok เวอร์ชันต่างๆ กระบี่เย้ยยุทธจักร yulgangmobile และเกมอื่นๆอีกมากมาย UG Phone จะเข้ามา support ในเรื่องของการออนไลน์ในจุดนี้ได้เต็มที่โดยที่เราไม่ต้องออนเองอีกต่อไป ราคาเริ่มต้นเฉลี่ยเพียงแค่วันละ 10 บาท มีแพ็กเกจให้เลือกหลากหลาย แต่ยิ่งใช้เวอร์ชันสูงยิ่งเล่นได้ลื่นและสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นอีกด้วย ใครสนใจบริการแบบไหนสามารถติดต่อผ่านทาง description ใต้ลิงก์คลิปนี้ได้เลยนะครับ สวัสดีทุกคนนะฮะ วันนี้อยู่กับผมปอนนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกมกระบี่เย้ยยุทธจักร3กันอีกเช่นเคยนะฮะ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาพูดถึงในเรื่องของการปลดล็อกระบบนะครับ หลังจากเลเวล 70 เนี่ย มีกิจกรรมนะครับ หรือว่าระบบอะไรต่างๆ เข้ามาอัปเดตในคลิปนี้ให้ทุกคนได้ฟังกันอีกทีหนึ่งนะฮะ ก็เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่จุดแรกเลยแล้วกันนะฮะ จะมาพูดถึงในเรื่องของระบบก่อนเนาะระบบนะครับต่างๆที่เข้ามาเนี่ยก็จะมีในเรื่องของอุปกรณ์นะครับที่อัปเดตมาหลังเลเวล 70 นะครับถึง 79 อันนี้ก็คือปกติเรารู้แล้วก็ทราบกันอยู่แล้วเนาะถัดมานะครับจะเป็นในเรื่องของหินฝัง ตัวถุงสุ่ม elite เนี่ยจะสามารถเปิดได้ตัวหินฝังวิญญาณนะครับเลเวล หรือว่าระดับ 3 แล้วนะครับถ้าเกิดว่าเราไปฟาร์มมอนเลเวล 75 ขึ้นไปนะครับแต่ว่านะตอนนี้จะยังมีแค่ตัวถุง elite ของระดับ 75 เท่านั้น ไปฟาร์ม 85 ก็ยังจะ drop เป็นตัวของเลเวล 75 อยู่ดีนะครับแล้วก็เจ้าตัวการ เรียกว่าหลอมรวมเนี่ยจะมีเพิ่มมา 2 ชิ้น หลักๆก็จะเป็นตัว ถ้าผมจำไม่ผิดก็น่าจะเป็นปลอกแขนไหมแล้วก็อีกชิ้นหนึ่งน่าจะเป็นรองเท้านะครับน่าจะเป็นปลอกแขนกับ รองเท้านะ จะมีทั้งหมด 6 ชิ้นด้วยกันนะครับตัวหลอมรวมเนี่ยจะเป็นการปลดล็อกจูลู่และทั้งหมด 6 ชิ้นก็จะมีอาวุธเสื้อนะครับหมวกปลอกแขนแล้วก็สายรัดนะครับหรือว่าเข็มขัดนะฮะอีกชิ้นหนึ่งเนี่ยไม่แน่ใจว่าเป็นเจ้าตัวรองเท้าหรือว่าเจ้าตัวยันเนาะอันนี้ก็เดี๋ยวรอเนี่ยน่าจะเป็นรองเท้านะครับข้อกำหนดระดับขั้น6 ขั้นเนี่ยอันนี้น่าจะใช่นะฮะแล้วก็จะมีหินฝังวิญญาณระดับใหม่นะครับเข้ามาให้เราได้แลกกันนะครับเวลาเราเปิดพวกถุง elite เนี่ยอาจจะมีโอกาสเปิดได้เจ้าตัวหยก แบบใหม่กันมากขึ้นนะครับเวลาไปแลกก็แลกพวกนี้เห็นไหมมันจะมีของใหม่มาเพิ่มเนี่ยทั้งหมด 6 ชิ้นเลยนะครับใครจะใช้ 750 ก็ใช้นะฮะผมเอาแค่ 5 ก็พอนะครับถ้าเกิดว่ากรณีที่เราอยากจะใช้งานนะเนาะในคุณสมบัติต่างๆ ทุกคนก็สามารถมากดดูได้เนาะว่ามันเพิ่มอะไรบ้างนะครับแล้วก็จะมีตัวหยกม่วงลึกล้ำนะครับหาได้จากการขุดแผนที่สมบัติระดับสูงแบบใหม่เนาะ ก็ประมาณนี้ละกันนะครับผมไม่แน่ใจว่าตกหล่นตรงไหนไปอีกบ้างหรือเปล่าถ้าเกิดว่าตกหล่นอะไรตรงไหนก็ฝากเพื่อนๆคอมเมนต์ใต้คลิปไว้ได้เลยนะฮะถัดมาเดี๋ยวพามาดูตรงหน้าเมนูนะครับทีละจุดเลยเนาะก็จะไปในเรื่องของ skill ตัวนี้ก่อนละกัน skill รบนะครับจะเป็น อัปเดตเข้ามาหลังจากเลเวล70 เช่นกันนะครับเอาง่ายๆเลยนะ skill รบเนี่ยจะเป็น skill ที่ทำให้ตัวละครเราเก่งขึ้นนะครับอีกหนึ่งระดับโดยวิธีการปลดใช้ skill รบนะครับอันเนี้ยขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆอยู่ในกิลหรือเปล่าหรือว่ามีกิลที่ค่อนข้างจะ active หรือเปล่าเพราะว่ามันจะมีตัวระบบใหม่เข้ามานะครับใน หน้ากิล จะเป็นหอซ้อมรบนะครับซึ่งหอซ้อมรบเนี่ยความดีงามของมันคือยิ่งตัวหอซ้อมรบเลเวลสูงนะครับก็จะยิ่งปลด skill ต่างๆเหล่านี้เพราะว่า 2 อันแรกเนี่ยมันจะต้องเปิดใช้งานที่เลเวล1นะครับแล้วก็ 2 อันหลังเนี่ยต้องเปิดใช้งานที่เลเวล3แล้วก็อัน 2 อันหลังอันที่ 5 อันที่ 6เนี่ยจะใช้ตัว ไอเรียกว่าอะไรนะจะใช้ตัวหอซ้อมรบเนี่ยที่เลเวล4นะครับถึงจะทำการปลดล็อกหรือว่าหยิบมาใช้งานได้นะครับอันนี้อาจจะอธิบายแล้วงงนิดนึงอันนี้ขออภัยนะครับเพราะว่าก็ยังไม่ได้เข้าใจละเอียด 100% แต่ก็พอจะเข้าใจในเรื่องของตัวหอซ้อมรบแล้วนะฮะก็เจ้าตัวหอซ้อมรบเนี่ยถ้าเกิดว่าเราอัพหรือว่ามีกิลที่ active เนี่ยมันก็จะได้แต้มตรงนี้ครับมาอัพได้เยอะขึ้น มันก็จะมีบอกเลยนะว่าจะใช้แต้มในการอัพเท่าไหร่เนี่ย 60,000 นะครับถึงจะอัพขึ้นเลเวล4ได้ส่วนไอ้เงินทุนวรยุทธ์เนี่ยผม ยังไม่ค่อยแน่ใจนะครับว่ามันหาจากไหนได้บ้างนะครับแต่ถ้าจำไม่ผิดนะเพื่อนผมเขาบอกมาประมาณว่าต้องทำการ กดอัพ หรือว่าใช้พวก ผงเนี่ยแหละหรือไม่ก็ใช้พวกไอ้ตัวเนี้ยครับเดี๋ยวนะ ตัวไหนวะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะนี่ใช้พวกหยาดน้ำค้างอะไรอย่างเงี้ยฮะหรือว่าใช้พวกยาฝึกตนเนี่ยให้มัน level up ไปเรื่อยๆนะครับแล้วมันก็จะได้เจ้าตัวแต้มทุนวรยุทธ์มา ซึ่งอันนี้ผมก็ต้องบอกตรงๆว่าผมไม่มั่นใจว่าไอ้แต้มทุนวรยุทธ์ที่เอาไว้อัพไอ้หอซ้อมรบเนี่ยมันหาจากไหนได้บ้างนะครับทีนี้มาอธิบายวิธีการเลือกใช้งานไม่ยากนะในแต่ละ skill นะครับมันจะมีเขียนไว้ชัดเจนว่าการเคลื่อนไหวกับ skill สุดยอดแล้วก็2ช่องนี้ครับมันจะมีเขียนไว้เลยว่าอันบนคือการเคลื่อนไหวอันล่างคือ skill สุดยอดถ้าเพื่อนๆชอบ stat ไหนหรืออยากจะเลือกใช้ stat ไหนให้ดูที่ stat ทั้ง2เป็นหลักนะครับอย่างเช่นผมอยากได้ การเคลื่อนไหวของว่องไว critical อยากได้อันนี้เพราะว่าอันนี้มันได้ว่องไวกับ critical มันค่อนข้างตรงสายกับตัวละครของผมผมก็ใส่เข้าไปในเคลื่อนไหวแต่ว่าด้านล่างเนี่ยมันเป็นป้องกันซึ่งผมเล่นอาชีพที่เน้น damage หรือว่า burst damage เป็นหลักผมก็จะไม่หยิบสายป้องกันมาเล่นก็เลยไปหยิบใช้งานเจ้าตัวบุกโจมตีหรือว่าไอตัวล่าวิญญาณแทนนะครับเพราะว่ามัน stack แล้วก็ทำให้เราได้ damage เพิ่มขึ้นเอาคร่าวๆก็ประมาณนี้ละกันนะฮะก็เลยหยิบ skill เคลื่อนไหวเนี่ยเป็นอันนี้ส่วน skill สุดยอดก็จะเป็นอันล่างเนี่ยอ่าน skill เอาได้เลยนะครับอันนี้หวังว่าจะเข้าใจกันนะฮะแล้วก็วิธีการปลดล็อกตัวนี้นะครับหรือว่าต่ออายุเขาเรียกว่าต่ออายุแล้วกันโดยการต่ออายุเนี่ยจะต้องใช้ยากระจายลมปราณครับซึ่งยากระจายลมปราณก็หาได้จากค่ายกลอู่ตี้นะครับผมก็เป็น กิจกรรมใหม่เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูอีกทีหนึ่งนะครับส่วนยากระจายลมปราณเนี่ยถ้าไม่หาจากค่ายกลอู่ตี้หาจากไหนได้บ้างครับหาได้จากร้านค้าหยกก็จะมี ถ้าเกิดว่ากดใช้เนี่ยก็จะอยู่ต่อเนื่อง7วัน แล้วก็อันละ10หยกเท่านั้นเองนะครับน่าจะใช้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะอย่างอันเนี้ยใช้5อันนี้ใช้15ผมไม่แน่ใจว่าอันนี้ใช้เท่าไหร่เดี๋ยวไว้รอมันปลดล็อกอีกทีนึงค่อยว่ากันนะครับส่วนโบนัส skill นะครับก็หาได้จากค่ายกลอูตี้อีกเช่นกันจะเป็นตัวที่ใช้เปิดหยกมันจะมีค่ายกลอูตี้เนี่ยมันจะมี drop ของมานะครับแล้วก็ใช้30หยกเปิดเหมือนเดิมก็จะได้เป็นตัว หนังสือ skill สุดยอดเดี๋ยวเปิดให้ดูนี่ผมหาในแผงลอยก่อนไม่แน่ใจว่าอยู่ตรงไหนนี่มันจะเปิดได้หนังสือเศษนี้นะฮะซึ่งการที่เราจะได้ไอ้ skill สุดยอดตรงเนี้ย1ชิ้น เนี่ยผมบอกเลยคุณต้องผสมให้ครบ10ครั้งก่อนคุณถึงจะได้1เล่มซึ่ง1เล่มราคาที่เขาขายกันนะขายชิ้นละ500หยกนะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์ผมก็ลองดูแล้วกันว่า1ชิ้นแม่ง 4,000 เกือบ 5,000 หยกก็ราคาค่อนข้างแรงนะฮะแต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดกด up ไปแล้วคุณจะได้พลังเพิ่มเยอะหรือมากน้อยแค่ไหนอันนี้ก็ต้องให้สุลต่านเขาไป test อีกทีนึง อาจจะยาวหน่อยสำหรับระบบนี้นะฮะแล้วก็ยาฝึกตนเนี่ยก็แค่ หาจากไออูตี้เหมือนกันนี่เห็นไหมมันจะมีบอกนะกดดูได้เลยนะครับกด up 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 ไปเรื่อยๆก็ให้ค่า stat ตรงนี้มันเพิ่มขึ้นอันนี้ก็ไม่มีอะไรตามปกตินะครับส่วนอันนี้ก็ฝึกฝนเฉพาะทางก็คือ up ไปเรื่อยๆเหมือนกันนะครับก็จะมีบอกเนาะทุกๆ1ระดับนะครับจะเพิ่ม2ระดับของ skill การเคลื่อนไหวเมื่อฝึกพิเศษอัปเกรดเพิ่มอีก3ระดับก็จะเพิ่ม1ระดับของ skill พิเศษคล้ายๆกับไอ้ feel หอคัมภีร์ของตำราลับครับอันนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรมากวิธีหาก็เหมือนเดิมครับอูตี้เป็นกิจกรรมใหม่ drop จากกิจกรรมใหม่หมดเลยเนาะส่วนอันนี้ก็จะเป็น skill กิลนะครับ up แล้วก็เลือกเอาว่าอยากจะใช้แบบไหนการที่จะต่ออายุก็จะใช้เป็นตัวแต้มไอตัวนี้แทนก็หวังว่าเพื่อนๆจะเข้าใจกันถ้าใครอยากได้ stat แบบไหนกับกิลของตัวละครของเราหรือว่าของพวกเราเองเนี่ยก็ลองเลือกดูได้ว่าเราอยากจะใช้อะไรอันไหนก็ตัดสินใจกันดูลองคุยกับคนในกิลดูแล้วกันนะครับประมาณนี้อาจจะยาวหน่อยนะถัดมาก็จะเป็นในเรื่องของตำราลับครับตำราลับนะครับจะมี สีทองนะฮะเข้ามาละให้เราได้หยิบจับและใช้งานกันก็เนี่ยเป็นสีนะไม่ได้เรียกว่าสีทองผมไม่รู้ว่าสีอะไรนะก็เป็นระดับสูงนะครับ drop จากไอ้พวกนี้เนาะแล้วก็มีโอกาส drop จากน่าจะมี drop จากแค่ถุงสุ่ม elite นี่แหละแล้วก็ไอ้พวกดันรายวันที่มันได้ของเรียกว่าอะไรอ่ะ เนี่ยเอ๊ะเดี๋ยวนะมันมีบอกว่าวะเนี่ยไอ้พวกเนี้ยจะมี drop จากตรงนี้ด้วยนะครับก็ลองเปิดหากันดูละกันถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะได้ตำราลับเร็วๆอะเนาะแล้วก็วิชาก็ไม่มีอะไรครับปลดล็อกแค่ขั้น7เฉยๆอันนี้ก็ไม่มีอะไรเนาะแล้วก็รากฐานกระดูกก็มีการปลดถึงเลเวล80นะฮะได้พลังคลิกหนึ่งแบบเบิ่มๆเลย แล้วก็ฝึกเสริมเลเวล70ก็จะปลดการย้ายสายเนี่ยทั้งหมด3ตัวละครด้วยกันนะครับใครที่อยากจะย้ายไปลองอาชีพเพิ่มหลังจากเลเวล69ก็ลองดูเนาะประมาณนี้ละกันนะครับในเรื่องของ skill ถัดมาที่คู่หูครับ คู่หูไม่น่าจะมีอะไรมากนะครับก็มีแค่ปลดล็อกอัปเดตไปถึงเลเวล77เท่านั้นเองนะฮะแล้วก็มีการจัดทัพที่เรียกว่าฝึกฝนรวมก็ง่ายๆนะฮะโดยปกติเนี่ยคู่หูเวลาเราจะอัพเลเวลคู่หูนะครับก็คือมันจะเฉลี่ยคละๆกันถ้าเกิดว่าเราจัดทัพตัวไหนไว้มันก็จะได้ EXP เฉลี่ยกันไป5ตัวเนาะ ก็เราใส่ได้5ตัวไงมันก็เลยเฉลี่ยกันไป5ตัวแต่ทีเนี้ยถ้าเกิดว่าคุณต้องการที่จะฝึกฝนตัวใดตัวหนึ่งก็สามารถกดยัดเข้ามาในนี้ได้เลยเขาก็จะอธิบายไว้ว่าถ้าเกิดว่าคุณเอาคู่หูที่เราต้องการจะฝึกฝนรวมมายัดในตรงนี้นะครับก็จะได้รับประสบการณ์ทั้งหมดจากคู่หูอื่นๆเข้ามายัดในตัวเดียวส่วนตัวอื่นเนี่ยก็จะไม่ได้รับค่าประสบการณ์แล้วก็ถ้ากรณีที่เราอยากจะให้ตัวอื่นน่ะได้ EXP ตามปกติก็แค่กดลบยัดออกแค่นี้เนาะจบง่ายๆไม่มีปัญหาอะไรเนาะตรงนี้ก็ง่ายๆเลยนะครับสำหรับคู่หูส่วน ยศนะครับก็จะมีการปลดล็อกไปถึงระดับปีนยอดเขา ก็ใช้อีกทีนึงก็อีก18วันของผมอัดคลิปตอน วันไหนไม่รู้เอาแต่ว่าก็อีก18วันถึงจะปลดล็อกยศเฟยหงชื่อเท่หน่อยอันนี้ชื่อแบบอะไรก็ไม่รู้ปีนยอดเขานะฮะถัดมาก็จะเป็นตัวพาหนะครับ พาหนะปลดเจ้าตัวอัพดาวไปถึง8ขั้น10ดาวสวมใส่ได้ทั้งหมด6ชิ้นเรียบร้อย แล้วก็จะมีระดับการใช้งานนะครับจาก50เป็น70เนาะใครที่ใช้50สีทองอยู่นะครับซึ่งผมก็มีกูต้องหาใหม่นะฮะไปหา70ใหม่อีกรอบหนึ่งส่วนสมุดภาพก็ยังตามเดิมนะครับปกติอันนี้ไม่มีอะไรถัดมาก็จะเป็นแดนจิตนะฮะแดนจิตก็อัพกระดานได้ถึง ไดจิเลเวล7แล้วก็แพ็คความรู้ก็จะเป็นขึ้นไปเลเวล3นะครับแต่ว่าไม่แน่ใจนะว่าสามารถขึ้นไปเลเวล4ได้ไหมเพราะว่าผมก็ยังไม่ตันเลยอันนี้ก็น่าจะต้องใช้ระยะเวลาในการสะสมอีกประมาณ นานชาติเศษครับส่วนที่เหลือก็ตามปกติครับแล้วก็แพ็คความรู้อันนี้ยังเป็นขั้น3เหมือนเดิมผมก็ยังมองว่ายังไม่มีอะไรที่มันแบบแตกต่างจากรอบที่แล้วสักเท่าไหร่เนาะตั้งแต่ที่เปิดมานะครับ สัตว์เลี้ยงอันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับปกติอันนี้ยังไม่ได้ทำคลิปไว้เลยเนาะถ้าใครอยากให้ผมทำคลิปไกด์เจ้าตัวสัตว์เลี้ยงอันนี้ก็ฝากคอมเมนต์ไว้ได้นะครับเผื่อผมจะทำให้ทุกคนทราบกันอีกทีนึงเพราะว่าหลายๆคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วว่าระบบสัตว์เลี้ยงมันเป็นยังไงบางทีอาจจะยังไม่ได้ทำให้แต่ถ้าเกิดว่า มีคอมเมนต์มาก็เดี๋ยวไว้จะทำให้อีกทีหนึ่งละกันนะครับสุดท้ายก็จะเป็นนักสัตว์นะครับในเรื่องของระบบเนาะนักสัตว์เนี่ยจะมีการปลดล็อกที่เลเวล3กับเลเวล4เข้ามาให้เราได้อัพพลังกันเยอะขึ้นนะครับจากตอนที่1 2เนี่ยมันเต็มแค่เลเวล10นะครับสีทองเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเต็มอ๋อเต็ม11เหรอ เต็ม11นะครับก็ถ้าเกิดว่าเต็มหมดแล้วเนี่ยคุณก็จะมีโอกาสได้ไปทำเลเวล3เลเวล4กันมากขึ้นโดยเลเวล3เลเวล4เนี่ยจะปลดล็อกตอนเลเวล75นะครับสำหรับใครที่งงว่าเฮ้ยพี่70กว่าแล้วผมยังไม่อัพเลยก็มันปลดล็อกตอนเลเวล75นะครับเดี๋ยว75เนี่ยจะมีให้คุณกดเหมือนปกติเลยกดคลิกตรงกลางตึ้งๆก็จะอัพที่เลเวล3เลเวล4ได้เลยอันนี้ก็ตามปกตินะครับไม่มีอะไรมากนะฮะระบบก็น่าจะจบลงเพียงเท่านี้นะครับทีนี้ผมจะมาพูดถึงในเรื่องของกิจกรรมกันบ้างละกันนะฮะกิจกรรมใหม่ที่จะเข้ามาเนี่ยจะมีตัวที่เรียกว่าทดสอบแดนเถื่อนนะครับกับค่ายกลอู่ตี้เป็นกิจกรรมข้ามเซิร์ฟทั้งหมดนะครับทั้งแดนเถื่อนแล้วก็ค่ายกลอู่ตี้เนี่ยจะเป็นกิจกรรมข้ามเซิร์ฟทั้งหมดเลยซึ่งวิธีการลงต่างๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูที่หน้าเพจคร่าวๆนะครับเพราะว่าเขามีอธิบายไว้หมดเลยส่วน ใน live stream เนี่ยผมเคยลงไว้อยู่นะครับทั้งแดนเถื่อนทั้งอู่ตี้เลยถ้าเกิดว่าใครต้องการที่จะไปดูภาพรวมในเรื่องของการเล่นอ่ะอันนี้อาจจะต้องไปดูใน live stream ผมอีกทีหนึ่งละกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันที่ค่ายกลอู่ตี้กันก่อนค่ายกลอู่ตี้เนี่ยเงื่อนไขการเข้าร่วมกิจกรรมนะครับต้องเป็นสมาชิกกิลด์นะที่สร้างขึ้นหลังจากเปิดเซิร์ฟเวอร์มาแล้ว51วันนะครับแล้วก็ตัวละครเลเวล20ขึ้นไปหากเข้าตระกูลภายใน24ชั่วโมงก่อน เริ่มกิจกรรมจะได้รับ debuff ลดความสามารถอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันวิธีการเข้าก็คือกดตาม NPC ปกติรูปแบบกิจกรรมเนี่ยจะเป็นโหมดต่อสู้จำนวน 1-3 กิลด์ก็อธิบายง่ายๆนะผมอาจจะไม่ได้อ่านให้ฟังง่ายๆก็คือ ให้เราจัดผู้เล่นนะครับหรือว่าคนในกิลด์เราทั้งหมดเนี่ยไปตามหัวใจค่ายกลธาตุต่างๆแล้วก็เข้าไปตีทำ damage สักพักหนึ่งมันจะมีการปลดล็อกไอตัวเป็น จากปลอดภัยเป็นซัดกันได้แล้วก็เดี๋ยวเข้าไปตีเจ้าตัว หัวใจหุ้นหยวนตรงกลางอีกทีนึงสมมุติว่าเรามาตีฝั่งขวาเนี่ยแล้วเราก็สุดท้ายก็ต้องไปตีหรือว่าไปเจอกันตรงกลางอีกทีนึงต่อให้แบบเราแยกห้องกันตั้งแต่แรกอะเนาะสุดท้ายเราก็ไปตีกันตรงกลางอีกทีนึงแล้วก็ทำ damage ตามปกติครับส่วนเรื่อง buff ต่างๆอะไรต่างๆอันนี้ผมอาจจะไม่ได้อธิบายอะไรชัดเจนแล้วก็เจ้าตัว buff skill รบที่ผมพูดถึงหน้าเมื่อกี้มันจะมีผลในเรื่องของการเอามาลงพวกค่ายกลอู่ตี้อะไรต่างๆนะครับอันนี้ก็ลองมาอ่านในเรื่องของความสามารถของ พวกธาตุแต่ละธาตุได้นะครับว่ามันทำอะไรได้บ้างอันนี้ก็จะประมาณนี้เนาะแล้วก็ทำ damage ยิ่งได้เยอะนะครับยิ่งได้อันดับเยอะเนี่ยโหยศแม่งได้เยอะมากทุกคนแต่กิจกรรมผมบอกเลยว่าค่อนข้างเหนื่อยเอาเรื่องนะครับนี่ไงไอกระบอกไม้ไผ่กระบอกยุทธศาสตร์เนี่ยแหละที่ผมบอกนะครับเวลาเราเปิดมาเราก็จะได้เอาไปใช้อัพพวก skill รบต่างๆนะฮะส่วนทดสอบแดนเถื่อนครับ นี่ ผู้เข้าร่วมนะครับเลเวล20 ก็ต้องเข้าร่วมปาร์ตี้4คนนะครับถ้าเกิดไม่ครบ4ก็จะเป็นการสุ่มปาร์ตี้ในเรื่องของการเข้าร่วมวิธีกิจกรรมแดนเถื่อนเนี่ยผมจะบอกเลยว่าเป็นกิจกรรมที่สนุกมากนะครับเพราะว่ามันจะไม่คิดค่าพลัง ในเรื่องของ การเข้าร่วมเล่นนะครับถ้าเกิดว่าเราพลังล้านหนึ่งก็จะพลังแบบโดน ลดหลั่นลงมาให้เท่าเทียมกันดังนั้นอันเนี้ย ผมมองว่าแบบสนุกเลย เพียงแต่ว่าก็ยังเป็นพินเยอะยุทธจักรอยู่ดีนะครับถ้าเกิดว่าตี้ไหนมีพินหรือว่าคุณเล่นพินอันนี้ก็ต้องยอมรับว่ามันเก่งแล้วมันโกงมากๆอยู่ดีนะครับอันนี้ก็ต้องทำใจกันนิดนึง ง่ายๆคือ เข้าร่วมปาร์ตี้4คนแล้วก็ทำคะแนนต่างๆให้ได้เยอะที่สุดนะครับก็จะทำให้เราได้เข้าร่วมในรอบถัดๆไปกระบวนการแข่งขันต่างๆคล้ายๆ PUBG แล้วกันจะมีวงบีบถ้าเกิดว่าโดนวงเนี่ยก็จะโดน damage เรื่อยๆจนตายเหมือนพวกแบบเกม Battle Royale ทั่วๆไปเอาง่ายๆนะถ้าเปรียบเทียบแล้วก็อธิบายภาพก็คือ Battle Royale นั่นแหละครับของจอมยุทธ ส่วนอื่นก็เป็นยิงปืนเป้งโป้งเป้งป้างกันไปนะฮะแล้วก็ในแต่ละด่านที่เราผ่านก็จะมีในเรื่องของการเลือก buff buff อะไรเนี่ย buff เสลม นะฮะรอเรือต้องอยู่นี้ไอ้สระอีต้องอยู่นี้ไม่ใช่เหรอวะ เอ๊ะหรือว่าผมไม่รู้เหมือนกันนะช่างมันอันนี้ก็ไม่ต้องสนใจมันมากนะครับนี่ไงเนี่ยรอเรือเนี่ยเห็นปะสระอีมันต้องอยู่ตรงรอเรือเนี่ยน้องๆอันนี้เขียนผิดนะแก้นะแก้นะ แล้วก็ภายใน30วิแรกจะมีช่วงปลอดภัยไม่สามารถโจมตีได้เลือกเอฟเฟกต์เสริมหลังจากที่เราเข้าร่วมในรอบถัดๆไปนี่ไงมีหมอกพิษคืบคลานมีหีบสมบัติวิเศษเก็บแล้วก็จะได้ของต่างๆได้ item ได้แต้มเอามาเล่นในกิจกรรมให้มันดีขึ้นแล้วก็จะมีบอส ตีบอสเพื่อได้รับคะแนนมากขึ้นก็จะได้เข้ารอบไปให้มันลึกที่สุดนะครับส่วนในเรื่องของ ของรางวัลก็จะเป็นพวกถุงของรางวัล สัตว์เลี้ยงแล้วก็มีโอกาส drop ไอตัวหินเสริมพลังที่มันเป็นสีม่วงด้วยนะแล้วก็วัตถุดิบพวกรากฐานกระดูกอะไรต่างๆนี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับที่ผมมองว่าค่อนข้างที่จะสนุกมากๆสำหรับเกมนี้นะครับเป็นกิจกรรมที่ผมอยากจะให้มันมีสัก2รอบต่อสัปดาห์นะฮะมันจะมีแค่สัปดาห์ละครั้งเท่านั้นเองก็คือวันพฤหัสนะครับส่วนค่ายกลอู่ตี้เนี่ยจะมี2วันมั้งก็จะเป็นวันพฤหัสนะครับกับวันอาทิตย์ก็คือวันที่ผมอัดคลิปอยู่นั่นเองนะครับนี่ก็น่าจะเป็นทั้งหมดนะครับของการอัปเดต patch หรือว่าปลดล็อกเลเวล 70 ถึง 79 ที่ผมได้นำมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมกันในคลิปนี้นะครับไม่แน่ใจว่าตกหล่นอะไรตรงไหนไปบ้างนะครับถ้าเกิดว่าตกหล่นหรือว่าเพื่อนๆมองว่ามันจะมีจุดอื่นที่ผมไม่ได้พูดไปก็ฝากเพื่อนๆคอมเมนต์กันไว้ใต้คลิปด้วยแล้วกันวันนี้ก็น่าจะเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟังกันจนจบด้วยนะฮะถ้าใครชอบแล้วมองว่ามีประโยชน์ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปถัดๆไปของเกมกระบี่เย้ยยุทธจักร3ด้วยนะครับตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนฮะอย่าลืมพักผ่อนแล้วก็ดูแลสุขภาพกันด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าไปละสวัสดีจ้า